สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่ผมเช่นเคยนะ วันนี้นะครับผมจะมานะครับ รับ ทรูพอยท์ นะครับ ผ่านแอป True ID เข้า True ID นะครับผมก่อนอื่นเราก็เข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่เราจะไปเชียร์ หรือไปทำอะไรก็ได้นะครับ เมื่อเข้าแอปมาเสร็จนะครับ กดข้ามไปก่อนนะครับ ก็มันก็จะเจอตรงนี้นะครับ เวลาเราจะดูหนังหรือดูอะไรเนี่ย นะครับ หาก่อนนะครับ นะครับกดเข้าไปเลย นะครับผม กดเข้ามานะครับ ก็ เราก็มาทำกันดูนะครับ ว่าเราจะทำอะไรนะครับ มาดูกันเลย นะครับ เลื่อนหาไปให้สุดเลยนะครับ อยู่ไหนครับ หาก่อนแป๊บนึงนะครับมันจะมีคำว่า นะครับ นะครับมันจะมีคำว่าแจกทอง ทรูพอยท์ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่เราจะไปลุ้นนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ ทรูพอยท์ เท่าไหร่นะครับเราก็ทำการไปลุ้นเลย นะครับลุ้นเป็นรางวัลของฟรีนะครับ ก็เราไปลุ้นกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้ ทรูพอยท์ เท่าไหร่นะครับ ก็เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ผม เลือกไปที่9นะครับ นี่เห็นไหม ก็ ให้เราเลือกเลยนะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็รับ ทรูพอยท์ ไป สูงสุดเลยนะครับ20คะแนนนะครับ ก็เราก็ทำการ กดนะครับ โอเคไปดูนะครับว่ามันหักไปหรือยังครับ มันก็จะมีเมสเสจตอบกลับมานะครับว่า เราเนี่ยได้ทำการ ลุ้นรับแล้วนะครับ เนี่ยครับมันจะมี SMS ตอบกลับมานะครับ ว่าถ้าเราได้ลุ้นรับเนี่ยเราก็ทำการดูที่ตรงเนี้ย นะครับดูที่ตรงลิงก์ข้างล่างที่เขาส่งมานั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยกดลิงก์เข้าไปนะครับ เขาประกาศรายชื่อผู้โชคดีเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ไปดูเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เราก็เข้าไปนะครับผมเข้าไปที่แอป True ID นะครับ ก่อนเราจะได้รับนะครับ วันนี้ ใครอยากจะเอาไปแลก True Point เป็นเงินเลยก็ได้นะครับ หรือเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับเอาไปแลก True Point ก็ได้นะครับผม ก็เข้า True Money Wallet สะดวกสบายนะครับ ก็ เนี่ยเขาจะทำการมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาต่อกันเลยว่าผมจะได้เป็นผู้โชคดีไหมนะครับ ถ้าเรา เลิก เลขสวยพารวยเนี่ยนะครับมันจะได้ไหมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าลุ้น2ครั้งได้ไหมนะครับ ผมจะลุ้นไปที่99นะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะ สะสม True Point นะครับ ก็ใช้ไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม หมดไปเลยนะครับ อ๋อไม่สามารถทำรายการได้นะครับ ขออภัยด้วยครับ ประกาศ ผู้โชคดีนะครับ เนี่ยครับเบอร์โทรมันก็เป็นแบบนี้นะครับผมถ้าใคร รู้นะครับ ก็สามารถดูได้ตรงนี้ครับผม เนี่ย ว่าผมมันจะได้เท่าไหร่นะครับถ้าวันเนี้ย ถ้าผมลุ้นเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้วันที่7นะครับ วันที่7เราก็ประกาศชื่อผู้โชคดีเลยนะครับ ก็ ลองใช้วิธีนี้ครับ ถ้าใครอยากหาทรูพอยต์เพิ่มเนี่ย หรือมี 2 วิธีนะ ก็จะได้คะแนนเยอะขึ้นมานะครับ ถ้าเราจ่ายบิลนะครับ หรือจ่ายอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นในนั้นนะครับ มันก็จะได้ทรูพอยต์นะ โอเคก็จบเพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่อง บีมชาแนล ไอที ด้วยครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ